ออกสำรวจธรรมชาติทางน้ำ และออกสำรวจความสงบในใจ ออกเดินทางสู่โลกใบใหญ่ เราต้องกล้าปล่อยเชือกที่รั้งท่าเรือไว้ ปล่อยให้เรือได้โลดแล่นออกไป ฝนตกมาเยือนแล้ว อย่ามัวแต่หลบฝนอยู่ในบ้าน ออกมาตากฝนให้ชีวิตได้ชุ่มฉ่ำบ้าง ต่อให้ชีวิตเปียกปอน แต่นั่นก็คือความสุขชนิดหนึ่ง เรายุ่งจนลืมใช้ชีวิตหรือเปล่า บางครั้งรู้สึกอยู่ลำพัง ท่ามกลางผู้คนมากมาย แค่จะจิบกาแฟอ่านหนังสือเล่มโปรด ดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัวจัง โลกเดินไปข้างหน้า แต่นาฬิกาชีวิตเดินถอยหลัง อีก 20 ปี ไม่อยากตั้งคำถามกับตัวเอง ชีวิตที่ผ่านมาเรามัวทำอะไร ใครกำหนดไว้แบบนั้นล่ะ ถ้าไม่ใช่เรา งั้นอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ลุยเลย ไปใช้ชีวิตกันเถอะ มองชีวิตให้เป็นความงดงามระหว่างทาง สูดลมหายใจลึกๆแล้วใช้เวลาอยู่กับตัวเอง เพราะทุกอย่างในชีวิตล้วนผ่านมาและผ่านไป ก่อนนอนให้ขอบคุณเรื่องที่เกิดขึ้นของวัน เราจะมองเห็นความพิเศษของวันธรรมดา รีเซ็ตชีวิตใหม่ทุกเช้าแล้วเดินไปข้างหน้า เลิกจมอยู่กับอดีตและเลิกกังวลกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง รอยยิ้มคือสิ่งที่ทำได้เลย ง่ายที่สุด มีคุณค่าที่สุด ผิดแผนบ้าง หลงทางบ้าง แต่ก็สนุกดี ไม่มีอะไรง่ายหรือยาก แต่ถ้าถึงจุดหมายแล้ว จงลิ้มรสความสุขนั้นให้เต็มที่ อะไรที่เรามองหา เราจะมองเห็น
Where the doors are mumbling all day long, where the stairs are leading from dusk to dawn, where the windows are breathing in the light, where the rooms are a collection of our lives.
และผมก็เดินทางมาถึงจุดชมวิวเขาขาด ซึ่งดูแล้วคงจะเป็นสถานที่แห่งหนึ่งที่หมายปองของช่างภาพอย่างแน่นอน แต่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้กลับไม่มีนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นเลย ซึ่งเป็นที่ประหลาดใจว่าในเมืองแห่งการท่องเที่ยวอันดับต้นๆ จะมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงาม และสงบเงียบได้เพียงนี้ แต่บางครั้งก็มีความคล้ายคลึงกับอีกหลายๆที่ในช่วงนี้ ที่ซ่อนความสวยงามมากมายไว้ในความสงบ จนหลายคนอาจมองข้ามกันไปบ้าง ซึ่งก็คงไม่ต่างจากมุมมอง ที่เรามักมองไม่เห็นตัวเอง มากไปกว่าการมองเห็นความรู้สึกของคนรอบข้าง จึงมักจะเกิดการทำซ้ำตามคนอื่น หรือเดินไปแออัดในสถานที่ที่เป็นความฝันของผู้อื่น ซึ่งคงจะดีกว่านั้น ถ้าในการเดินทางของชีวิตเรา จะได้ค้นหาด้วยตัวเองไม่ยึดติดกับผู้อื่น เพราะเส้นทางที่คุณได้เลือกเองนั้น จะทำให้เป้าหมายในชีวิตของคุณไม่สำคัญอีกต่อไป แต่ระยะทางนั้นจะกลับมาเป็นทุกอย่างให้กับชีวิตของคุณ